ต่อไปเชิญท่านสงครามกิจเลิศไพโรจน์และตามด้วยท่านเรวัต วิศรุตเวชนะครับ เชิญท่านสงครามครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมสงครามกิจเลิศไพโรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อชาติในฐานะหัวหน้าพรรค การอภิปรายวันนี้ก็ถือว่าเป็นการอภิปรายที่ไม่ต้องลงมติและเป็นการแสดง เสนอแนะ ต่อฝ่ายบริหารนะครับมีหลายเรื่อง ที่ผู้คนเขากล่าวถึง ทีนี้ มาพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยว ผมนี่อนาจใจจริงๆผมขอยกตัวอย่างกรณีของถ้ำหลวง นะครับผมเพิ่งมาเมื่ออาทิตย์นี้เองครับ ผมเห็นชาวบ้านเขาช่วยกันเทปูน ทำลานอเนกประสงค์เพื่อเป็นที่จอดรถและขายของเพราะรัฐบาลได้ประกาศว่า จะนำงบประมาณมาพัฒนา โดยมีเงื่อนไขว่า จะต้องทำ Feasibility Study ศึกษาสิ่ง อำนวยความสะดวก แล้วสุดท้ายมาจนถึงวันนี้ ก็ยังไม่เห็นวี่แววของงบประมาณทั้งหลาย ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะสิ่งที่รัฐบาลได้รับปากไปแล้วนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรเลย พอช่วงนี้ฝนตกหนักโคลนเต็มไปหมด ขาดการบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ผมพูดเรื่องนี้เพราะมันเป็นตัวอย่างที่ดี นะครับเพราะมัน พิเศษกว่าถ้ำอื่นๆทั่วโลก สำนักข่าว CNN BBC สื่อทั่วโลกเขาได้โฆษณาให้เราติดต่อกันไม่ต่ำกว่า10วัน20วัน ในการที่ เด็กติดถ้ำจน เป็นที่ที่มีชื่อเสียงเรายังไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยจู่ๆโอกาสก็มีมาถึงแทนที่รัฐบาลจะพัฒนาตรงนี้ให้เป็นแหล่ง ท่องเที่ยวธรรมชาติ เป็นแหล่งศึกษา เป็นแหล่งสำหรับ การเรียนรู้ของคนทั่วโลก แล้วก็ปีปีหนึ่งมีคนมาเที่ยวเป็นล้านล้านคน ทั้งที่ท่านเคยรับปากว่าจะ ให้งบประมาณไปพัฒนาแต่จนถึงป่านนี้ท่านก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับ เรื่องท่องเที่ยว ที่ท่านมีแต่แจกเงินแจกเงินแล้วก็แจกเงิน ท่านเคยคิดวิธีการอื่น ที่มีวิสัยทัศน์ ดีๆบ้างไหมครับ ถ้าไม่มีผมจะขอเสนอแนะให้ท่าน